สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่556นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาทนะครับ รายการละ300นะครับ นี่ครับ รายการละ300นะครับ นี่มีรายการพิเศษหนึ่งรายการเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับ กวยในอัลปาก้านะครับ นี่500 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่านะครับสภาพใช้นะครับหมายเลข1นะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข2แล้วก็เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับนี่ครับ คม ลึกครับ คมลึกนะครับองค์นี้นะครับหมายเลข2นะครับ หมายเลข3นะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ พระอาจารย์ฟั่นนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ ปี07นะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นเนื้ออัลปาก้านะครับปี07นะครับ หมายเลข4นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจิตนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อจิตวัดสารนาถนะครับเนี่ย2498นะครับเป็นเหรียญหล่อ โบราณนะครับ หมายเลข5นะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่หูเชื่อมนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ หมายเลข6นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ สร้างโรงเรียนนะครับ2483นะหลวงพ่ออีนะครับ สภาพยังสวยนะครับ คมชัดนะครับ หมายเลข7นะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ24กว่านะครับนี่ครับ เหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ เป็นยันน้ำเต้านะครับ กระไหลเงินนะครับแห้งๆเลยนะครับนี่ครับ หน้าตาคมชัดนะครับ ตาเป็นเม็ดๆเลยนะครับนี่ครับ หมายเลข8นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับ เหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับปี15นะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับปี15นะครับสภาพสวยนะครับ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอปี15นะครับหมายเลข9นะครับ เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับหลักจานนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นเหรียญท้าวสุรนารีนะครับเหรียญย่าโมนะครับ เหรียญย่าโม2477นะครับเหรียญพศลึกนะครับ ย่าโมครับเหรียญย่าโมนะครับ2477นะครับนี่ครับ11นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทานะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ12นะครับเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อตะกั่วนะครับ หล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อตะกั่วนะครับมีเลี่ยมมานะครับ หมายเลข13นะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินครับหมายเลข13นะครับ 14นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้าหลังเป็นหนุมานนะครับ15นะครับเป็นเหรียญโล่ลงยานะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับหลังมีจานนะครับ เหรียญโล่ลงยาหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ครับ16นะครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ หลังมีแร่นะครับ17นะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ18นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นแรกนะครับเนื้อปากก้านะครับ เป็นยันห้านะครับ สวยคมนะครับ เห็นเมตตานะครับมีเมตตานะครับ19นะครับเป็น หลวงพ่อโสธรนะครับวัดท่าทรงนะครับพระคำหมากนะครับ หลวงพ่อฤาษีนะครับนี่ครับ20นะครับเป็น ดาวนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นล็อกเก็ตดาวนะครับหลังยันเกาะเพชรนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับหมายเลข20นะครับ21นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับ หลังเป็นพระปิดตานะครับเหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหมายเลข21นะครับ22เป็นซุ้มกอเก่านะครับ 23ครับเป็นเสมาหลวงปู่ทวด ปากก้านะครับ ในสภาพสวยนะครับนี่ครับปี08นะครับ เสมาหลวงปู่ทวดปี08ครับ สวยเลยนะครับ24นะครับเป็น พระผงกระดูกผีนะครับเนี่ยวัดโพนะครับ คมชัดนะครับ25นะครับ เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อแจงวัดเกาะแก้วนะครับ แผ่นปั๊มหลวงพ่อแจงวัดเกาะแก้วนะครับ26นะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับ สภาพใช้มาบ้างนะครับนี่ครับ27นะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัย2482นะครับเนื้อฝาบาทนะครับ28นะครับเป็นหล่อหลวงพ่อทารุ่น2นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทานะครับ29นะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับมีจานครับ หลวงพ่อน้อยปลุกเสกนะครับปี16นะครับนี่ครับ30นะครับเป็นตะกรุดนะครับ ลงรักถักเชือกนะครับนี่ครับ กรุดลงรักถักเชือกนะครับ 31ครับเป็นรายการพิเศษครับเป็นหลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ครับ500 บาทนะครับ พ่อกวยเนื้ออัลปาก้านะครับ500 บาทนะครับ เหรียญสภาพสวยนะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้กันนะครับสวัสดีครับ